ขอนอบน้อมแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบนมัสการ หลวงพ่อเวละศิลาโชโต กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป ครับขอเจริญธรรมไปยังคุณแม่ชีแม่ชีพราหมณ์ และญาติธรรมทุกๆท่าน ที่กำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุเสียงธรรม พุทธสมาคม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์การเรียนรู้การศึกษาการปฏิบัติ และการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ทำการออกอากาศจากวัดป่าบ้านสร้างขุยอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ญาติธรรมที่กำลังติดตามรับฟังอยู่ในขณะนี้ ก็สามารถแจ้งผลของการรับฟัง แสดงความคิดเห็น หรือสนทนา กับผู้ดำเนินรายการ ได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด สาม สี่ สี่ ห้า เจ็ด รายการนี้ก็คือรายการธรรมะกับชีวิต ดำเนินรายการโดยกระผม ดาบตำรวจนะโม รายการนี้ก็จะมาพบกับทุกท่านเป็นประจำ วันจันทร์ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ จนถึงวันพฤหัสบดีช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที ถึง สิบเก้านาฬิกา มาพบกันวันนี้ก็ตรงกับวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็มาพูดเรื่องธรรมะเหมือนเดิม เรื่องที่สำคัญที่สุด ที่พวกเรา ควรเอาไปใช้ เพื่อให้เกิดความสงบสุข ในหัวจิตหัวใจของแต่ละท่านของแต่ละบุคคล ไม่เกี่ยวกับใคร มันเป็นเรื่องของท่าน มันเกี่ยวกับท่าน มันเป็นของส่วนบุคคล ของแต่ละตัวคน ใครเอาไปใช้ คนนั้นก็จะพบความสงบสุขสุขสุขได้ ใครไม่เอาไปใช้ ก็จะพบแต่ความทุกข์ทุกข์ทุกข์ ตลอดไป ชั่วกาลนาน ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าใครเอาธรรมะไปใช้ ก็จะพบ ความสุข นิรามิตสุข ตลอด กาลเหมือนกัน วันนี้ ขึ้นอยู่กับตัวท่านเอง ตัวท่าน นะครับผมเน้นมากตัวท่าน คือผู้ที่เลือกทางเดิน ของตัวเอง ว่าวันนี้จะสุขหรือจะทุกข์ ตัวท่านนะอย่าให้ใครมาเลือกให้ เรามีสิทธิ์ในชีวิตของเรา เรามีสิทธิ์ในทางเดิน หัวใจของเรา เรามีสิทธิ์ ในธรรมะ เรามีสิทธิ์ในพระนิพพาน ไม่เกี่ยวกับใครเลย ใครๆ ใครๆ ก็ไม่อาจมีอิทธิพล ในหัวใจเราได้ ถ้าเราจะเลือก เดินทางสายพระนิพพาน เดินทางแห่งความสุขของเรา จะอินพรหมยมยักษ์ ก็ไม่สามารถมาแย่งพระนิพพานเราได้ จริงๆมันขึ้นอยู่กับเราเป็นหลัก เป็นหลักเลยนะครับ ผมให้เครดิตท่าน ล้านเปอร์เซ็นต์ ผมเชื่อ ในทุกท่านล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าทุกท่านทำได้ ทำได้ มันคือมันทำได้อยู่แล้ว นะถ้าท่านทำ ถ้าท่านลงมือปฏิบัติ มันล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับเพราะว่าพระนิพพานมันอยู่ในมือท่าน นี่คือเรื่องจริง แต่ก็เหตุปัจจัยภายนอกนี่ มีผลก็จริง อาจจะเป็นอุปสรรคก็จริงแต่จริงๆแล้วนะครับเหตุผลไอ้อุปสรรคภายนอกหรือหรือปัจจัยภายนอก มัน มันแทบนะ แทบไม่มีผลนะ นะ มันเหมือนมีผล แต่ถ้าเราเข้าใจแล้วนี่มันไม่มีผลนะครับ ท่านจะอยู่อย่างไร ถ้าจะอยู่ยังไงอะ อยู่อย่างไรอยู่ยังไงแบบไหน มันไม่มีผลกับพระนิพพานในใจท่านเลยนะ จะบวช หรือไม่บวชนะ จะอยู่ในห้องน้ำนะ หรือจะอยู่ท่ามกลางแดดจ้า หรือจะอยู่บนรถบัส ที่แสนแออัด เออ จะอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเขียวขจี จะกำลังดำนาอยู่กำลัง กรีดยางอยู่ นะ มัน พระนิพพานก็จะตามไปทุกที่ นะครับผมให้เครดิตท่าน ล้านเปอร์เซ็นต์ ด้วยด้วยมือเราเองด้วยนะครับ ปัจจัยภายนอกเนี่ย เราอย่าไปใส่ใจมาก พยายามละลายปัจจัยภายนอก นะละลายปัจจัยภายนอก อย่าเพิ่งนึกถึง เรื่องบวชหรือไม่บวชตัวกระผมเคยเป็นมา มาก่อน ผมร้อนมาก นะครับตอนที่ผมมา วัดสร้างขุยใหม่ๆนะครับเริ่มที่จะ มีมีแรงกระตุ้นอยากจะ ศึกษาธรรมะ เริ่มเห็นธรรมะดีแล้ว ความอยากบวชมานี่โอ้แรงมาก เสียดายนะครับที่ไม่ได้บวชรู้อย่างนี้ บวชตั้งแต่เป็นตำรวจใหม่ๆแล้ว ไม่ต้องแต่งงานแต่งการแล้ว ไม่ต้องเอา ไม่ต้องแต่งงานไม่ต้องมีลูกโอ้เสียดายจังเลยนะเสียดายได้แต่งงาน มันคิดไปนะครับมันอยากจะบวช แต่มันก็ได้แต่เสียดายมันก็ไม่สามารถย้อนกลับไปได้ มันก็ร้อนมันอยากจะบวชเสียดายจังเลยอยากจะบวชอยากจะปฏิบัติธรรมเห็นธรรมะสำคัญละ มันร้อน แต่มันทำไม่ได้ละ ภาระหน้าที่ตัวนี้มันก็มีละ ถูกไหมครับ นี่เรานึกถึงเราไปนึกถึงปัจจัยภายนอก แล้วมันก็ทำให้เราเกิด ความทุกข์ที่เราทำไม่ได้ เห็นไหมครับผมยกตัวอย่างให้ฟัง ที่ผมเล่ามาแต่เริ่มต้น ผมให้เครดิตท่านเครดิตท่านล้านเปอร์เซ็นต์ ช่วงหลังมาผมพลิกนะไม่ใช่แล้วนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆ มันกลับมันบวชไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่ะบวชใจแล้วกัน นะครับหลวงพ่อบอกว่ามันสามารถทำได้ปฏิบัติได้ ไม่บวชก็ปฏิบัติได้เพิ่นว่าหลวงพ่อว่าอย่างนั้น ผมก็เลยอ่ะ เดินทาง เออมันก็ปฏิบัติได้จริงๆ แต่ถ้าผมมัวแต่ไปบวชบวชบวชมันก็ไม่ได้ทำทุกที ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่าท่านอย่านึกถึงข้างนอกมากนัก บางคนนึกถึงหลานโอ้ยเสียดายนะครับได้เลี้ยงหลาน เสียดายแก่แล้วนะครับอืมไปมาลำบากปฏิบัติยาก ไม่ไม่เลยนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลย ผมอยากจะบอกว่ามันไม่เกี่ยวเลยอะ ปัจจัยภายนอกเนี่ย คือเราเข้า ถ้าจะเกี่ยวนะ ถ้าจะเกี่ยวเป็นอุปสรรคเนี่ยไม่ใช่ ถ้าจะเกี่ยว เราให้เอาของพวกเนี้ย มาเป็นข้อศึกษา อย่างเราอายุมากแก่แล้วไปไหนมาลำบากนี่นะครับเราก็เอามาเป็นข้อศึกษาเลย อืมนั่นเห็นไหม โอ้ไม่เที่ยงเนาะร่างกาย อืมมันไม่แค่ใช่แค่เจ็บนะสักหน่อยมันก็จะตายนั่นนี่นี่ ให้เอาให้เอาเอ่อ เอาสิ่งที่เรามีเนี่ย สิ่งที่เราเป็นเนี่ยมาศึกษาละลายออกเลย ให้เอาเหตุการณ์นี้ มาเป็นข้อศึกษา หนังเหี่ยวก็นั่งดูหนังเหี่ยวนะ อ่า นะครับ ส่องกระจกหน้าเหี่ยวก็ดูมันแต่ก่อน เป็นสาว หน้านวล ตอนนี้หน้าเหี่ยว นะครับ ข้อศึกษาธรรมะอยู่ในอยู่ในเรานั่นแหละนะ อยู่ในร่างกายเรานั่นแหละ ผมก็ดูบ่อยนะดูเลือด ไม่ใช่ไปเจาะเลือดออกมาดูนะคือหมายว่า หลับตาพิจารณา บางทีก็นั่งดูแขนนี่แหละเห็นเลือดมันอยู่ข้างในที่มันวิ่งไปวิ่งมา อืม มันเป็นเลือด ดูเลือดไหลนะครับ ดูเลือด ดูกระดูกนะครับดูกระดูก บางทีเราคิดถึงใครนะครับ เราคิด เป็นกระดูกเนี่ย เอากระดูกเขากระดูกเรา มาวางใกล้กันนะครับ กระดูกลูกก็ได้นะครับมันห่วงลูกมากก็เอากระดูกลูก มาวาง กระดูกแขนก็ได้ แขนขวาก็ได้ มาวาง วางแล้วก็เอากระดูก แขนเราไปวางเหมือนกันแล้วก็นั่งดู มันจะเห็นความไม่เป็นคน ไม่ใช่นะมันเป็นกระดูก เอา มาติดกันเลยก็ได้ ยังไม่พอใช่ไหม เอาค้อนมาทุบให้กระดูกมันเละอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับมันละลายใส่กัน ลูกกับเรากระดูก อืม ได้นะได้ ได้ได้ได้แบบนี้ก็ได้ เลือดเรากับเลือดเขาปนกัน อืม ดูนะครับดู ดูกระดูกเรา ดูกระดูกนิ้วนะครับไล่มาจนกระดูกแขน ท่อนล่างกระดูกแขนท่อนบน กระดูกหัวไหล่ มาจนถึงคอ ถึงหัวเนี่ยนะ นี่แหละครับมาทานนะครับ ชม ร่างกายเนี่ยเหมือนเหมือนสวนดอกไม้ มันยิ้มได้นะ มันเป็นลักษณะการ ยิ้มได้มัน คือมันรู้เท่าทันนะครับ ว่ามันไม่ใช่เราอ่ะจริงๆ ไม่ใช่เราจริงๆ เห็นไหมครับเราไม่ได้ไปศึกษาที่ไหนไกลเลย ไปดูเลือดดูกระดูก ท่านไม่ต้องบวชก็ได้ ท่านอาจจะดูตอนท่านนั่งส้วมก็ได้ ท่านอาจจะดูตอนท่านนั่งกินข้าว หรือท่านอาจจะดูตอนท่าน ตื่นนอน หรือดูตอน ตอนนอนนะนอนหลับนี่แหละ ตอนกำลังนอนลงไปก็ดูกระดูก อารมณ์อยู่กับกรรมฐานก็หลับไปนะ หลับไปกับกรรมฐาน หลับไปกับความตายมั่ง อ่าก็มันมันโล่งนะครับ ใครที่นอนหลับยากๆเนี่ยผมก็บอกไม่ต้องไปกินยานอนหลับ หลับไปกับความตาย ฝึกนะครับฝึกตอนนอนก็ได้มันอยากหลับก็ให้มันหลับไปเลย หลับไปกับความตาย หลับไปกับการนอนอยู่ในโลงศพนั่นแหละ หลับไปกับที่เขากำลังเผาเรา กองฟอนเขาเผาเราเราอยู่ในโลงศพ โดนเผาขึ้นมามันร้อนขึ้นมา ไหม้ เราแล้วก็พองขึ้นพองขึ้นนะครับน้ำก็ น้ำก็เดือดเดือดในร่างกายเรามันก็ออกทางปากมั่งนะ มันฟดมันฟดมันเดือดนะ อืมหนังก็เริ่ม ที่จะ แตก โดนไฟไหม้ไง เออ มันเป็นมันเป็นดอกไม้พระพระอริยะนะ ความตายถ้าถ้าเราดูแล้ว เรายังไม่ชำนาญการ ในการดูนะครับ อย่างพวกผู้ดู แล้วเกิด นิวรณ์มันกระเด็นกระดอน ดูแล้วมัน มันได้ ความปล่อยวางมากขึ้นนะ การพิจารณาเนี่ย จะทำให้เราถอน นะจากอัตตาตัวตน นะ มันจะทำให้เราถอนจากอัตตาตัวตนได้ ถ้าเราดูตอนแรกๆมันมันกลัว ก็หยุดก่อนก็ได้ครับ ตัวกระผมดูที่แรกผมก็ตกใจเหมือนกัน กลัวนะครับ ตกใจกลัว ดูความตาย ตอนแรกยังไม่ดูตัวเองตายนะครับ เป็นลักษณะของ ของวินาซากศพศพที่ตายนะครับ ตายในหนึ่งวันนะครับตายได้สามวันตายจนนอนขึ้น นะตาย จนเป็นกระดูกนะดูที่แรก อ่าดูที่แรกก็ ดูดูแค่ตาย ดูแล้วมันจะ มันจะกลัวนะครับกลัวผมก็ถอนเลย ถ้าถ้าพิจารณาต่อไปมันจะเกิดกลัวมากขึ้นไงครับคือ เรารู้ว่ากำลังสติปัญญาเราแค่ไหนเราก็เอาแค่นั้น ลบลบตาม กำลังสติปัญญาของเรา ตัวต่อมาเราก็จะดูได้มากขึ้น นะ ตอนแรกมันก็ไม่เห็นอะไรหรอกมันยังนิวรณ์มันก็ไม่มีผล แค่เข้าไปภาวนามันก็กลัวแล้ว ต่อมาแล้วก็ทำอีก มันก็เริ่ม ได้มากขึ้นแต่มันก็ยังกลัวอยู่ก็ถอนออกมาเหมือนกัน นะครับผมจะดูตอนตอนนอนนะครับตอนที่ผมนอน นั่นแหละ นอน ดูไปดูมา มันก็เริ่มที่เก่งขึ้นนะครับ ต่อมาก็ มันมาเห็นชัดเจนตอนตอนตอนว่าเราตายนะครับ ตอนอีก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 ปีหนึ่งเราจะตาย มันก็ธรรมดา อีกเดือนหนึ่งเราจะตายนะครับ เออ เริ่มนั้นนะ เริ่มเสียวๆแล้วอีกเดือนหนึ่งเราจะตาย อ่าอีกสัปดาห์หนึ่งเราจะตายโอ้หนักเข้ามาอีกแล้ว คือการภาวนา ลุกนะครับลุกนะครับลุกการภาวนาลุกเข้าไป นะลุกเข้าไปแล้วก็มา อีกอีกหนึ่งวันเราจะตายนะ จนมาว่าพรุ่งนี้เราจะตาย นะ พรุ่งพรุ่งนี้เราตายแล้วพรุ่งนี้คนมาเต็มบ้านเราเลย เข้ามา เข้ามา เข้ามาเราตายนี่แหละนะเขาเข้ามาคารวะศพอะไรนี่แหละ อืม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะมา งัดห้องเราอืมเพราะว่า เรานอนไม่ตื่นนะมันก็พิจารณาไป โอ้ได้อารมณ์กรรมฐาน ต่อมาต่อมามันก็ บอกว่า เราตาย แม้แต่นอนตอนที่ผมพูดนี่คือผมภาวนาตอนนอนนะ เราตายไปแล้วนะครับเราตายไปแล้ว เราตายไปแล้วเราตายไปแล้วบางทีก็ใช้คำว่าเราตายไปแล้ว ก็ตอนนี้ตายไปแล้ว เราตายไปแล้ว ตายไปแล้วนี่ เราจะนึกถึงใครเนี่ยเราจะได้อะไรถ้าท่านลองดูว่า ท่านลองพิจารณาว่า ขณะที่ท่านอยู่อ่ะ มันเป็นวิญญาณ คือท่านตายไปแล้วอ่ะ คือคือเราตายไปแล้ว คือเราตายไปแล้วอะเราจะ ได้ดีมีเป็นกับอะไรไหมผมถาม อยากทำอะไรอ่ะใช่ไหม มันทำไม่ได้แล้วนะ คือพูดอย่างนี้อ่ะถ้าถ้าคิดแล้วเนี่ย มันไม่เหมือนกับ กับที่ปฏิบัตินะ ถ้าเข้าใจการปฏิบัติเนี่ยเราตายไปแล้วเนี่ย แต่การ ถึงแม้จะบอกว่าเราตายไปแล้วแต่ แต่ในทางที่ ดำรงชีพอยู่เนี่ยมันยังสามารถดำรงชีพได้ตามปกตินะครับ ไม่ใช่ว่าเราตายไปแล้วมันจะบื้อๆแล้ว ทำอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะครับ นั้นพระอรหันต์เนี่ยท่านตายไปแล้วนะ ท่านตายก่อนตายนะครับมัน มันเป็นอาการนั่นแหละเป็นอาการตายก่อนตายคือตายไปแล้ว ท่านตายจากโลกนี้ไปแล้วนะพระอรหันต์ที่ที่เราพูดคุยกับท่านอยู่นะอย่าง พระอาจารย์ฟั่นพระอาจารย์มั่นอะไรเนี่ย คือท่านตายไปแล้วนะ คือคือมันเป็นลักษณะอย่างนั้นมันคือตายก่อนตายครับถ้าถ้าผมจะบอก ถ้าท่านยังพูดคุยยังเทศนาสั่งสอน จะตามบอกเลยอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านก็ตายไปแล้วตั้งแต่ท่านตรัสรู้แล้ว เป็นตัวเป็นตนท่านเนี่ยจบแล้ว แต่ที่เรายังเรียกว่าพระพุทธเจ้า อ่ามันมันเป็นการสมมุติเรียกเฉยๆพระอรหันต์เนี่ยมันมันเป็นลักษณะการสมมุติเรียกเฉยๆเป็นอาการมันเฉยๆ แต่พระอรหันต์จริงๆเนี่ย หรือพระพุทธเจ้าจริงๆมัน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 ไม่มีแล้วนะ คือ คือมันว่างจนจนเรียกไม่ได้แล้ว แต่อาการนั้นน่ะเราสมมุติเรียก เนี่ยว่าพระอรหันต์เฉยๆนะครับ เราสมมุติเรียกเฉยๆ เราเนี่ยสมมุติเรียกเฉยๆ แต่ว่าตัวท่านเนี่ยยัง ยัง ยังกินได้ยังนอนได้ นะพระอรหันต์ยังกินได้ยังนอนได้ ยังขับถ่ายนะครับยังพูดคุย ยังดำเนินอยู่แต่ตัวท่านน่ะมันมันไม่มีแล้ว มันก็เลยเรียกว่าแล้วแต่ใครจะพูดอะไร ตัวท่านเนี่ยไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่เสียกับ กับอะไรแล้วมันจบแล้ว ตายหรือไม่ตายก็ได้ใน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 สังขารนะคือสังขารใน ในสังขารตัวนั้นมันไม่มีท่านแล้วนะครับไม่มีท่านแล้ว ไม่มีท่านแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่า เขาจะเอาค้อนมาฟาดหัวเราจะไม่หลบไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่มีเราแล้วนะเราตายไปแล้ว เราก็เลยไปโดดน้ำตายอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือมันยังเป็นปกตินะ อาการอย่างนี้นะมันเป็นอาการ ที่ผมพูดให้ฟังแบบ แบบ เรียบๆเคียงๆนะครับ อยากบอกว่ามันมันไม่ใช่ตายแบบบื้อๆเออนะครับ ฝึกนะครับฝึกฝึกลักษณะอย่างนี้ ท่านฝึก ฝึกตายนะครับฝึก ฝึก ดูซากศพ ก็เพราะละตัวนี้แหละครับที่เราทุกข์อยู่ กันทุกวี่ทุกวันก็เพราะว่าเราติดไอ้ตัวตัวนี้แหละตัวทุกข์นี่แหละครับตัว ตัวกายเนี่ยนะครับ นี่ยังไม่พูดถึงตัวใจนะครับ เออแต่ถ้าเราภาวนากายแล้ว นะ รูปธรรมนะครับนามธรรมมันก็จะ มันก็จะไปเห็นนามธรรมแล้วก็ไป ดูนามธรรมอีกนะครับถ้าบอกว่าสิ่งไหนๆไม่เป็นของเราเลยเนี่ยมันก็ มันก็จะได้ข้อปฏิบัติอีกตัวหนึ่ง เหมือนกัน ทำนะทำได้กันทุกคน ผมให้เครดิตท่านล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าท่านนะ ทำได้นะครับขอขอเพียงท่านเนี่ย ได้เริ่ม ช้าเร็วๆแก่หรือไม่แก่ท่านไม่ไม่ต้องไปนึกเลยนะครับ ท่านมีอะไรท่านงัดตัวนั้นมาพิจารณาเลย มีความแก่ท่านก็เอาความแก่ท่านมาพิจารณามีหลานท่านก็พิจารณาหลานแหละ มีความเจ็บท่านก็พิจารณาความเจ็บแหละ เอาอันนั้นแหละมาพิจารณา รู้รู้เท่าทันสิ่งที่เราว่าเรามีเนี่ย ไอ้แล้วว่าเรามีนะคือเราทุกข์ ไอ้ที่ไม่มีอ่ะคือมันมันหมดทุกข์อ่ะ แบบไม่ไม่ได้ไม่มีไม่เป็นนะครับ ท่านมีอะไรท่านก็ให้มันจบตรงนั้นแหละครับ ท่านมีอะไรท่านก็ ก็ให้มันจบ ท่านถ้าท่านได้โอ้ยท่านแก่แล้วนั่นแหละครับคือท่านมีความแก่ พระอรหันต์ถึงท่านจะแก่แต่ท่านไม่ได้มีความแก่ ถ้าท่านบอกเราเราโอ้ย แม่แก่แล้วแม่เฒ่าแล้ว นั่นแหละท่านมีความเฒ่าความแก่ ก็พิจารณาความแก่ว่ามันเป็นของเราจริงไหม นั่นแหละครับ เออนั่นแหละ ถ้าถ้าท่านบอกว่าไม่ได้บวชนะเขาบอกไม่ได้บวชก็มีเราไม่ได้บวชนะครับ ก็อย่ามีเราที่ไม่ได้บวชนะครับคือคือต้องแก้ใน ในทุกข์ที่เรามี กันทุกคน นะแก้ในทุกข์ที่เรามี แต่ละคนแต่ละคนที่ไม่เหมือนกัน นะครับเพราะแต่ละคนนี่มีศัตรูที่ไม่เหมือนกัน มีคนรักที่ไม่เหมือนกัน มีลูกที่ไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่มีลูกคนเดียวกัน มีศัตรูที่ที่ไม่เหมือนกันไม่ไม่ไม่ใช่คนเดียวกัน มีอาชีพที่แตกต่างกัน มีความทุกข์ที่แตกต่างกันแต่ผมเขาบอกว่าให้เราเนี่ย แก้แก้ทุกข์ของเราที่ที่เรามีอะครับ เห็นทุกข์พระองค์บอกเห็นทุกข์คือทุกข์ของทุกคนอะที่มีแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านทุกข์กับอะไรท่านก็แก้ตรงนั้น ท่านคิดว่าท่านเป็นอะไรท่านก็ต้องแก้ตรงความเป็น นะ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องไปแก้ไขนะครับนี่ผมบอก ผมบอกวิธีการที่ง่ายมากแล้วนะวิธีการที่ง่ายมากขอเพียงแต่ท่านเติมสติ อ่ามาดูให้ชัดเจนนิดหนึ่งว่าท่านเนี่ย ท่านเนี่ยมีมีตรงแก้ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเอง ให้ให้ให้รวบรวม สติสมาธิให้มัน แน่วแน่ให้มันคมขึ้นแล้วแล้วท่านจะเห็นในตรงจุดแก้ได้ได้มากขึ้น โดยโดยการที่ท่านต้องตัดเรื่องหลายๆเรื่องที่ที่ไม่ยุ่งกับชีวิตที่ชีวิตไม่จำเป็นต้องยุ่งเนี่ย มากๆหน่อยเรามีเรื่องมากก็ทำให้สติสมาธิเราเนี่ยมันฟุ้งซ่านออกไป มันไม่รวม การพิจารณาธรรมการจะเกิดความสุขมันมันจึงน้อย ให้เราตัดเรื่องไหนที่ไม่จำเป็นตัดออกไปตัดออกไปนะครับ แล้วสติท่านจะคมขึ้นแล้วท่านจะเห็น เห็นทุกข์มากขึ้นแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยพ้นทุกข์ได้ง่ายขึ้น หมดเวลาแล้วนะครับก็ต้องขออนุโมทนา กับญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังรายการมาโดยตลอดก็ขอให้ท่านจงมีความเพียรฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติธรรมกันไปนะครับจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์ได้กันทุกท่านทุกคน เทินขอเจริญธรรม